สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติงน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันประจำวันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคม 2568 ค่ะ การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขให้คุณนำไปปรับใช้กัน มีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วยนะคะนะอย่างไรก็ตามแต่ยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวขอให้ทุกท่านรับชมกันเป็นแนวทางเท่านั้น สีมงคลค่ะ วันจันทร์นี้ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักนะคะ ใช้ฟ้าใช้น้ำเงินยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เรื่องของการงานกับเรื่องของการเงินโชคลาภต่างๆ ใช้สีเขียวเช่นเดียวกันนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์วันจันทร์พยายามหลีกเลี่ยงสีแดงนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ 78 38 55 ค่ะ เลข 1 71 79 การงานคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้นะถือว่าดวงการงานดีแล้วก็โดดเด่นมากๆนะใครที่ต้องการผลสำเร็จหรือว่ามีต้องการบรรลุวัตถุประสงค์นะคะต้องการให้ได้เป้าหมายตามที่ต้องการนะคะ วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณนะคะ ขอพรจากพระพิฆเนศนะคะ มีโอกาสที่จะสมหวังนะได้ตามปรารถนานะคะ แล้วก็นะความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของคุณคือนะจริงๆแล้วตัวคุณเองเป็นคนที่มีความสามารถรอบตัว เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ความสามารถของตัวเองให้เกิดประโยชน์นะคะนะความเป็นคนที่เขาเรียกว่า ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรนะคะ คุณสามารถที่จะรับมือได้หมดเลยไหวพริบปฏิภาณความเป็นคนที่เขาเรียกว่าฉลาดนะคะฉลาดไหวพริบดีแล้วก็ สิ่งที่ต้องทำอาจจะมีเยอะแยะมากมายนะคะ เรียกว่า มือแบบว่าเป็นระวิงเลยทีเดียวสิ่งที่ต้องทำนะคะ แต่ว่าใดๆก็ตามแต่การสนับสนุนจากคนใกล้ชิดสนับสนุนจากคนในครอบครัวการสนับสนุนจากคนรอบข้างพร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นทำงานอย่างมีความสุขสบายใจแล้วก็นะเต็มกำลังความสามารถได้เลยนะคะ วันนี้เป็นวันของความสำเร็จค่ะเรื่องของการเงินค่ะ มีจับจ่ายใช้สอยนะคะ ตามความจำเป็นนะคะนะเรื่องของความฟุ่มเฟือยอาจจะไม่สะดวกนักนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ประหยัดอดออม แล้วก็ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น สถานการณ์ในเรื่องของการเงินมันยังดูแบบว่า ดูไม่ค่อยคล่องตัวมากเท่าไหร่นะคะ เพียงแต่ว่าดวงคุณเป็นดวงที่มีคนใกล้ชิดคอยอุปถัมภ์นะคะไพ่สองสำรับมาในแนวทางเดียวกันนะคะ ปัญหาเล็กน้อย หรือว่าหมุนไม่ทัน หรือว่ามีติดติดขัดขัดพวกนี้คนใกล้ชิดนะคะ ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้คุณได้นะ ดังนั้นสบายใจได้เนาะ เรื่องของความรักความรักไม่เด่นเลยนะคะ คนโสดวันอาทิตย์นะคะหงอยเหงาเศร้าส้อยเหงายังไงก็ต้องอยู่คนเดียวก็ต้องอยู่แบบโสดๆนะคะ แล้วก็ด้วยบางท่านก็จะเป็นในลักษณะที่ด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึกด้วยสถานการณ์ของเรามันไม่ได้เอื้อในเรื่องความรักเลยนะคะ คือบางทีมันเหนื่อยแล้วอะใช้ชีวิตเราก็เหนื่อยแล้วนะคะ ความโสดมันก็ทำให้เราเหนื่อยพอแรงแล้วไม่ต้องไปวุ่นวายกับเรื่องความรักเนาะนะ ออกแนวแบบว่าเศร้าๆเหงาๆนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะ เศร้าๆเหงาๆเช่นเดียวกันนะคะ ต่างคนต่างมีเรื่องไม่สบายใจ ต่างคนต่างไม่ได้กระตือรือร้นในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นเราไม่คาดหวังกับแฟน แฟนเขาก็ไม่ได้คาดหวังกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเอง พยายามที่จะเขาเรียกว่า ทำตัวให้มีความสุขให้กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงหน่อยนะคะ เจอกันได้ก็เจอ เจอกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอให้แบบว่าพยายามเข้าใจ พยายาม support ให้กำลังใจกันก็พอนะคะ มันเหนื่อยอะวันเนี้ย เรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพถือว่าแข็งแรงค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้นะสองหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะ การมีคนคอยอยู่ข้างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักนะคะ หรือว่าเป็นญาติพี่น้อง เป็นแฟน หรืออะไรก็ตาม แต่ไม่ว่าความสัมพันธ์แบบไหนก็ตาม แต่การที่มีใครสักคนยืนอยู่ข้างๆคุณนะคะ จะช่วยทำให้เราผ่านพ้นปัญหา ผ่านพ้นอุปสรรครับมือกับปัญหาไปได้ และรวมถึงบางที คำแนะนำสำหรับนี้คือการมองในระยะยาว การตั้งเป้าหมายในระยะยาว แล้วก็พยายามที่จะหาใครสักคนนะร่วมมือกันเพื่อจะผลักดันกันไปข้างหน้าไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการนะคะ อย่ามองแค่วันนี้นะ มองไปในอนาคตนะคะ เริ่มวางแผนระยะยาวได้แล้ว ต่อไปคนเกิดวันจันทร์ค่ะ 45 60 49 58 19 ค่ะ 75 การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะ วันนี้ต้องใช้ประสบการณ์นะคะ ไม่ว่าจะประสบการณ์ของเราหรือว่าอาศัยประสบการณ์ของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของคนรู้จักของญาตินะคะ นะ เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถที่จะรับมือกับปัญหาเฉพาะหน้าที่เข้ามาวันนี้ได้นะคะ แต่ใดๆก็ตามแต่นะ อาจจะมีกระทบกระทั่งหรือว่า ก็เรียกว่ากระทบกระเทือนกับความรู้สึกของเราบ้างในเรื่องของการงาน แต่ใดๆก็ตาม อะไรก็ตามแต่เราเจอมาหมดแล้วนะคะ ประสบการณ์เราเจอมาหมดแล้ว เคยเจอมาเยอะ เจ็บมาเยอะ เพราะฉะนั้นน่าจะรับมือได้ดีนะคะ แต่ว่ากำลังใจเราต้องดีด้วยนะคะ ต้องเชื่อมั่นในตัวเองเนาะ เรื่องของการเงินค่ะ การเงินวันนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ รายรับก็ไม่ได้ตามเป้านะคะ ในส่วนของรายจ่ายเองก็เกินจากแผนการที่วางเอาไว้นะคะ เตรียมเงินสำรองสำหรับรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินทางการเงินด้วย อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าของเราหรือของคนใกล้ชิด เกี่ยวกับเรื่องของรถลายานพาหนะ อาจจะมีอยู่ดีๆก็นะมันบางทีเราระมัดระวังแล้ว แต่ว่าใดๆก็ตามแต่มันก็ยังมีเหตุให้จะต้องแบบว่าเสียเงินเสียทอง เพราะฉะนั้นเตรียมเงินสำรองไว้ก่อนดีกว่านะคะ ใดๆก็ตามแต่นะคะ การ หวังที่จะขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยนะคะ ไม่มีความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามที่จะวางแผนในเรื่องของการเงินให้รัดกุมนะคะ วันนี้ ความรักค่ะ ความรักจริงๆวันนี้มีโอกาสที่จะเจอคนที่เหมาะสมคู่ควร แล้ว ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ทั้งผู้หญิงผู้ชายวันจันทร์นะคะ มีโอกาสที่เจอคนตรงสเปคเลยนะคะ ตรงสเปคเลย แต่ว่าอาจจะต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่าต้องกล้าที่จะจีบ กล้าที่จะเข้าหาประมาณนี้เนาะ มีโอกาสเจอนะคะ ทั้งคู่เลยนะ เจอคนในสเปคเลยนะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะ วันนี้ต้องพยายามที่จะ ลดเวลาอย่างอื่นลง ลดเวลาเรื่องงาน ลดเวลาในการที่จะบางที บางท่านฉันไปช่วยเพื่อน ฉันไปช่วยคนในครอบครัว ฉันไปมีกิจกรรมส่วนรวมนู่นนี่นั่น แต่ว่าในขณะเดียวกันกิจกรรมที่จะต้องมาเจอแฟนมาคุยมาใช้เวลาร่วมกันมาช่วยเหลือกันพวกนี้อาจจะน้อยหน่อย เพราะฉะนั้นลดกิจกรรมด้านอื่นเพื่อที่จะมาใช้เวลาร่วมกันให้มากหน่อยนะคะ ให้แฟนเรามาเป็นอันดับหนึ่งเนาะ สุขภาพนะคะ ปวดเมื่อยค่ะ ปวดต้นคอปวดบ่าปวดไหล่นะคะ ปวดกล้ามเนื้อกระดูกพวกนี้นะคะ ก็ดูแลกันตามอาการ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะ วันนี้นะคะ ตัวคุณเองอาจจะต้องเน้นในเรื่องของเขาเรียกว่าลดความต้องการส่วนตัว ความสุขส่วนตัว ความพอใจส่วนตัว หรือว่าของตัวเองลงเพื่อที่จะเขาเรียกว่าออกนอกกรอบตัวเอง ออกจาก safe zone นะคะ การที่ตัวเราเนี่ยเขาเรียกว่าพยายามที่จะเปิดใจให้กว้างนะคะ รับโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆในชีวิต คือบางทีรอบตัวเรามันมีสิ่งดีอยู่เยอะ แต่บางทีเราเน้นที่จะแบบฉันทำแบบนี้ ฉันใช้ชีวิตแบบนี้ ฉันมีความสุขพอแล้ว ฉันโอเคแล้ว แต่ว่าบางทีถ้าเราเปิดใจรับนะคะ โอกาสใหม่ๆ นะ คือบางทีดวงเรามันจะดีแล้ว เพียงแต่ว่าเราเองเราอาจจะยึดมั่นอยู่กับสิ่งที่เราทำอยู่กับที่พวกนี้ มันออกนอกกรอบตัวเองบ้างนะคะ แล้วคุณจะเจอว่าทุกวันนี้อะไรก็ตามแต่โอกาสดีๆมันมีอยู่รอบตัวเรา ขอแค่เราเปิดรับนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ สักครู่นะคะ โอเค เมื่อกี้ลืมติดไหม <laughs> คนเกิดวันอังคารค่ะ 32 29 71 15 23 76การงานคนเกิดวันอังคารค่ะ วันนี้ทำงานอย่างสบายอกสบายใจนะคะ ทำงานเดี่ยวดี ทำงานเป็นทีมดี ทำงานกับคนใกล้ชิดดีนะคะ นะ ใดๆก็ตามแต่การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บางทีการอาจจะต้องเขาเรียกว่ายิ่งเรามี connection เยอะ เรามีคนรู้จักเยอะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยรู้จักหรือมารู้จักกันวันนี้นะคะ ล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีนะคะ ทำให้งานมันเป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ ระวังอย่างเดียวนะคะ ระวังสถานการณ์ที่เราไปทำอะไรที่มันมากเกินความจำเป็นนะคะ เรื่องของคนค้าขายสินค้าขอยกตัวอย่างนะคะคนขายอาหารอุ้ยวันนี้วันจันทร์นะต้องขายดีมากๆเลยเนี่ยต้องอย่าระวังการแบบว่าเตรียมของเยอะเกินไปหรือบางท่านขายสินค้าสต็อกของเยอะเกินไปอะไรที่มันเกินความจำเป็นเกินความพอดีมันอาจจะส่งผลในอนาคตได้นะคะนะดังนั้นเน้นความพอดีเป็นกลางนะคะแล้วก็การมี connection นะคะจะช่วยทำให้ทุกอย่างมันลงตัวนะคะเรื่องของการเงินเนี้ยดีเลยมีจับจ่ายใช้สอยนะคะ เรื่องของความจำเป็นก็มีใช้จ่ายสบายๆใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้ด้วยนะคะ นะแล้วตัวคุณเองบางทีมันมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่มันจะดีในอนาคตนะเอ๊ะฉันจะทำสิ่งนี้ดีไหมแผน A แผน B นะคะนะจะไปได้ดีหรือเปล่านะแล้วก็ มันจะคือเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็ตัดสินใจตามสถานการณ์หน้างานได้เลยนะคะต้องมั่นอกมั่นใจในตัวเองคนที่ทำธุรกิจ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะอสังหาริมทรัพย์หรือว่าขายพวก สินค้าที่มันสวยๆงามๆนะคะสินค้าของผู้หญิงนะคะเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเครื่องสำอางอะไรพวกนี้ล้วนแล้วแต่จะ ได้รับผลประโยชน์หรือคือกำไรดีเงินเข้ามาเยอะนะคะก็ลงตัวนะเรื่องการเงินไม่ต้องห่วงนะคะ ความรักไม่เด่นค่ะคนโสดนะคะใช้ชีวิตโสดเนี่ยมีความสุขที่สุดละตัวคุณเองถ้าไปสนใจเรื่องของความรักมันจะทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นแล้วมันจะทำให้เรามีเวลาในเรื่องอื่นๆน้อยลงนะคะมีแนวโน้ม ผิดหวังเสียใจหรือไม่ได้ดั่งใจนะคะคือบางท่านทั้งที่สวยทั้งที่หล่อแต่ว่ามันดวงพอดวงมันไม่ส่งมันก็จะทำให้เราผิดหวังได้นะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ต้องดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมากหน่อยนะคะคนหนึ่ง อยู่ดีมีสุขมีความสุขนะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตดีส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นเจอปัญหาหนักเหนื่อยแล้วก็ต้องการการ support จากแฟนนะคะแต่แฟนอาจจะไม่มีเวลาให้ประมาณนี้แต่ใดๆก็ตามแต่พยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกันคอย support กันนะคะ วันนี้เรียกว่าคุณกับแฟนคุณเนี่ยอารมณ์จะแตกต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะมีอาหารไม่ย่อยเหงื่อออกง่ายนะคะนะธาตุไฟไม่สมดุลเนาะก็ต้องดูแลกันตามอาการนะคะแต่ไม่ได้หนักหนาหรอก คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้ใจเย็นๆอย่าใจร้อนมันมีเรื่องมากระทบใจมีเรื่องกระทบอารมณ์เราซึ่งบางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ถ้าเราใจเย็นๆแล้วก็โอเคละนะฉันนับ1 ถึง 100ก่อนนะคะไม่หงุดหงิดง่ายไม่หัวร้อนง่ายพวกนี้มันจะทำให้วันนี้มันผ่านไปอย่างราบรื่นมากขึ้นนะคะ บางทีมันจะดูเหนื่อยขึ้นดูลำบากขึ้นเพราะเราไปหงุดหงิดง่ายหัวร้อนง่าย ต่อไปคนเกิดวันพุธ23 88 48 เลข6 2 4 4 7การงานคนเกิดวันพุธค่ะการงานวันนี้ก็ อาจจะมีคนทำให้เรางอนทำให้เราน้อยใจไม่ได้ดั่งใจต้องระวังเขาเรียกว่าการเอาแต่ใจตัวเองนะคะทำตัวให้นิ่งๆเงียบๆทำงานในหน้าที่ตัวเองไปไม่ต้องไปคาดหวังคนอื่นนะคะบางทีเรามีคนอิจฉาริษยามีคนไม่เห็นด้วยกับเรานะมีคนพูดถึงเราลับหลังโน่นนี่นั่นอาจจะทำให้ไม่พอใจบ้างแต่หลีกเลี่ยงการแสดงอารมณ์ที่มันแบบว่า มันไม่ได้ดั่งใจเราทุกอย่างนะแต่ข้อดีของคุณก็คือบางทีเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนหรือลูกน้องบริวารอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราบ้างแหละแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดพอแล้วนะคะไม่ต้องสนคนอื่นนะไม่ต้องสนคำพูดคนอื่นด้วยเรื่องของการเงินวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณนะคะไหว้พระไหว้เจ้าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะในเรื่องของการเงินโชคลาภต่างๆนะคะผู้หญิงวันพุธอาจจะเหนื่อยมากหน่อยคุณมีนอกจากค่าใช้จ่ายส่วนตัวแล้วก็มันก็จะมีรายจ่ายที่บางที เราเองเราเป็นคนที่คอยแบบว่าประคับประคองดูแลคนใกล้ชิดคนรอบข้างด้วยอาจจะจ่ายเยอะหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะคะฉันชอบนะส่วนผู้ชายวันพุธนะมีคนออกหน้าให้มีคนช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะโดยเฉพาะยิ่งคนต่างเพศนะคะและอายุเยอะกว่านี้จะยิ่งโอเคนะคะนะเรียกว่านารีอุปถัมภ์นารีช่วยเหลือนะคะเรื่องของความรักไม่เด่นค่ะคนโสดนะคะทำชีวิตเราให้มันดีให้มันมั่นคงนะคะเน้นหาเงินให้ได้เยอะๆนะคะแล้วเดี๋ยวความรักมาในอนาคตนะคะความรักคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่วันนี้ต้องคอย support กันอาจจะมีเรื่องที่จะคอย support ซึ่งกันและกันที่มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเราช่วยแฟนแฟนช่วยเรานะคะแต่ว่าใดๆก็ตามแต่มันเป็นอะไรที่ต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่า ประคับประคองคือบางทีประเด็นเรื่องของการเงินมันค่อนข้างที่จะอ่อนไหวกับความสัมพันธ์นะคะความเข้าอกเข้าใจกันเป็นสิ่งสำคัญนะคะนะอย่าทิ้งกันนะ เรื่องของสุขภาพแข็งแรงค่ะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่วันนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของ ความขยันความอดทนรู้จักรอนะคะรู้จักรอเป็นการวางแผนในระยะยาวนะคะแล้วก็เรื่องของความละเอียดรอบคอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะประเด็นในเรื่องของการรักษาผลประโยชน์ของเราเองนะคะอะไรที่เราเคยมีนะคะเราก็ต้องรักษาผลประโยชน์ตัวเองอย่าให้มันหายไปนะคะสิ่งที่เคยอยู่ในมือเรามันก็ต้องอยู่ในมือเรานะคะแล้วก็ เรื่องของอนาคตเนี่ยมันยังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกกับเราอยู่รู้จักอดทนแล้วก็รอนะคะ การวางแผนที่รอบคอบก็สำคัญด้วยทุกเรื่องค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดี 34 20 74 59ค่ะ90 21การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะนะวันนี้นะการงานถือว่าตัวคุณอาจจะต้องใช้ความโดดเด่นของตัวเองนะคะรู้จักพัฒนาศักยภาพตัวเองให้ความสำคัญเรื่องของการหาความรู้เพิ่มเติมนะคะแล้ววันนี้อาจจะเป็นวันที่ความโดดเด่นของคุณจะมีอาจจะทำให้คนเข้าหาขอความช่วยเหลือนู่นนี่นั่นนะคะลองพิจารณาดีๆว่าเรามีเวลาที่ช่วยเขาหรือเปล่านะคะการมีน้ำใจก็อาจจะดีแต่ในสถานการณ์กลับกันบางท่านอาจจะเขาเรียกว่าขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้นะคะเราก็ต้องพยายามแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของเราเองนะคะโดนปฏิเสธนะคะนะแต่ว่าด้วยศักยภาพของคุณเราต้องเขาเรียกว่าเราต้องมั่นใจในตัวเองอะค่ะไม่ต้องไปคาดหวังว่าคนอื่นจะช่วยเรานะคะขอแค่เราเองเรามั่นใจว่าสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราทำมันมีสิ่งที่คุณมีแล้วคนอื่นไม่มีด้วยนะคะดึงมันออกมานะคะใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะความสามารถพิเศษของเรานะคะที่คนอื่นทำไม่ได้เหมือนเรานะ ยังมีโอกาสโดดเด่นได้อยู่ไม่ต้องขอให้ใครช่วยนะคะเรื่องของการเงินนะคะวันนี้ระวังเลยนะคะเสียผลประโยชน์นะคะโดนหลอกโดนเอาเปรียบนะคะนะคือการจับจ่ายใช้สอยหรือเงินในส่วนของรายรับของเราไม่ต้องห่วงมันได้ตามสมควรอยู่แล้วนะคะแต่ว่าระวังเสียเงินเพราะเสียรู้คนอื่นนะคะต้องรู้เท่าทันด้วยความรู้เป็นสิ่งสำคัญด้วยมันจะทำให้เรารักษาเงินในกระเป๋าเราได้นะคะ เรื่องของ ความรักค่ะความรักคนโสดนะคะจะว่าจริงๆแล้วดวงคุณมีเองคุณมีโอกาสเจอคู่นะเจอคนที่จะได้คบกันได้แต่งงานกันได้อยู่ด้วยกันนะคะนะมีโอกาสสูงมากๆนะคะเพียงแต่ว่าเราเองเราต้องมีเวลาก่อนนะคะแล้วก็ต้องรู้จักที่จะเขาเรียกว่านะเสียสละคือบางทีใครบางคนอาจจะเข้ามาหาเราในลักษณะที่เข้ามาแล้วเราต้องไปช่วยเหลือเขาอะไรประมาณนี้เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วมันก็จะพัฒนาได้นะคะวันนี้มีโอกาสเจอเนาะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ต้องคอย support กันทุกเรื่องนะคะเรา support แฟนแฟน support เรานะคะอาจจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องงานเรื่องความสำเร็จน้อยลงแล้วมีเวลาอยู่ด้วยกันให้มากขึ้น ใครที่ วางแผนเรื่องของการมีบุตรการตั้งครรภ์พวกนี้วันนี้เหมาะแล้วนะคะ เรื่องของสุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ออกกำลังกายให้เยอะหน่อยนะคะมีกิจกรรมให้เยอะหน่อย คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ใจเย็นๆนะคะต้องเน้นในเรื่องของการอยู่ร่วมกับคนอื่นนะให้มันราบรื่นนะคะหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งโมโหง่ายหรือว่า สิ่งสำคัญที่จะทำให้ทุกอย่างมันโอเคคือการที่เรารับฟังความเห็นนะของคนใกล้ชิดของคนรอบข้างนะคะมันจะทำให้ทุกอย่างมันไปได้ดีเนาะ คนเกิดวันศุกร์67 72 89 39 66 77 การงานคนเกิดวันศุกร์ วันนี้นะคะเรื่องของการงานเนี่ยอดทนรออย่างเดียวนะคะมันมีข้อจำกัด เรื่องของข้อมูลเรื่องของกฎระเบียบเรื่องของความรู้และอะไรต่างๆนานาอดทนรออยู่นิ่งๆเก็บมือไว้ก่อนนะคะคือบางทีเราอาจจะรอความช่วยเหลือจากใครบางคนแต่ต้องบอกว่าบางทีความช่วยเหลือเนี่ยมันอาจจะมาจากคนที่เรายังไม่ควรจะไว้ใจ คนที่บางทียังไม่ได้ชัดเจนกับเราว่าตกลงช่วยเราเนี่ยช่วยเราอย่างจริงใจหรือมีผลประโยชน์หรือมีเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่านะคะใดๆอาจจะขอแนะนำว่า อดทนรอวันพรุ่งนี้รอวันต่อๆไปดีกว่านะคะมันมีข้อจำกัดอยู่คือบางทีเราอาจจะเจอคนไม่จริงใจเจอมันมีเป็นปัญหาพวกเหล่านี้นะคะ อยู่นิ่งๆประคับประคองสถานการณ์งานของตัวเองไว้น่าจะปลอดภัยที่สุดนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ถือว่าก็ลงตัวนะมีรายจ่ายมากขึ้นหน่อยนะคะมันเป็นรายจ่ายที่บางทีเราต้องช่วยคนอื่นด้วยนะคะคือรายจ่ายในการช่วยเหลือคนอื่นความใจดีของเราแหละความใจดีความใจกว้างแล้วก็รายจ่ายส่วนตัวรายจ่ายเพื่อความสนุกรายจ่ายเพื่อความบันเทิงคือโชคดีว่ามีจ่ายนะคะคนที่หมุนเงินไม่ทันคนที่เจอปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องการเงินนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงวันศุกร์อาจจะแบบว่าติดขัดมากกว่าผู้ชายวันศุกร์หน่อยแต่ว่าตัวคุณเองคุณก็มีคนคอยช่วยนะคะผู้ชายวันศุกร์คุณเองคุณเป็นคนที่คอย support คนอื่นมากกว่าแต่ว่าใดๆก็ตามแต่ support แล้วเราก็สบายใจเพราะว่า support คนอื่นด้วยคุณ support ความสุขของตัวเองด้วยนะคะดังนั้นก็โอเคอยู่นะ จ่ายเยอะหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะมีจ่ายแล้วก็มีความสุขสบายใจด้วยความรักค่ะความรักไม่เด่นค่ะคนโสดสถานการณ์ยังไม่แน่นอนนะคะบางทีก็เดี๋ยวอยากมีแฟนเดี๋ยวไม่อยากมีนะคะเอาแน่เอานอนไม่ได้ทั้งตัวเราทั้ง คนที่เราเล็งอยู่นะคะ บางทีก็คุยกันอยู่ดีๆก็หายไปนะมันเป็นอารมณ์แบบนี้นะใดๆก็ไม่ต้องไปคาดหวังนะคะมันยังไม่แน่นอนยังไม่นิ่งนะไม่รู้จะได้คบหรือเปล่าไม่รู้จะมีแฟนไหมนะคะความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะก็ระวังเรื่องของอารมณ์แปรปรวนไม่เราก็แฟนเราแหละเราก็หงุดหงิดง่ายอารมณ์เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแฟนก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องระวังการกระทบกระทั่งกันนะคะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เริ่มมีอาการเริ่มแบบว่าเริ่มเสียงดังขึ้นเริ่มหน้าหงิกหน้าออกอะไรแบบนี้นะคะก็หยุดเงียบนิ่งต่างคนต่างนิ่งไปเลยนะคะอย่าไปต่อความยาวสาวความยืดนะเดี๋ยวมันจะรับมือได้ยาก สุขภาพนะคะสมบูรณ์แข็งแรงค่ะระวังเสียเงินนะในเรื่องของสุขภาพแต่ว่าเป็นการเสียเงินโดยที่ เสียเงินโดยใช้เหตุนะคะแบบพวกโฆษณาชวนเชื่อเกี่ยวกับสุขภาพอะไรแบบนี้นะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่อะไรควรทำก็ควรทำก็ทำในสิ่งที่ควรจะทำแล้วก็ยึดกฎยึดระเบียบนะคะรวมถึงต้องมีการวางแผนที่ดีที่ชัดเจนนะคะรวมถึง วันนี้อาจจะมีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจซึ่งเราไม่สามารถที่จะตัดสินใจใดๆก็ตามแต่ไม่ในทุกเรื่องนะคะแล้วใช้ความรู้สึกไม่ได้คุณต้องมีเหตุผลรองรับในทุกการตัดสินใจทุกการกระทำนะคะคุณจึงจะสามารถที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันลงตัวได้นะคะ คนเกิดวันเสาร์ 68 46 10 89 44 78 การงานคนเกิดวันเสาร์ค่ะ วันนี้ในเรื่องของการงานนะคะก็ถือว่าอาจจะเจอสถานการณ์ฉุกเฉินปัญหาที่มาแบบไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวนะคะบางทีเราต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากกว่าปกติแล้วก็มีแผนสำรอง1 2 3 4เอาไว้นะคะ อันนี้คือจุดอ่อนในเรื่องการงานวันนี้นะคะปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาที่มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะปัญหาโดยที่บางทีเราอาจจะขาดความระวังอะไรพวกนี้นะคะแต่ข้อดีคือ ตัวคุณเองดวงดีนะคะสามารถที่จะขอแค่คุณยึดมั่นว่าคุณทำในสิ่งที่มันถูกต้องคุณไม่ได้ส่งทำอะไรที่มันผิดต่อคนอื่นไม่ได้ผิดต่อตัวเองทำในสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่าฉันมาถูกทางแล้วฉันเป็นคนจิตใจดีฉันเป็นคนทำในสิ่งที่ไม่เคยทำผิดกฎผิดระเบียบทำดีมาโดยตลอดลอยตัวอยู่เหนือปัญหาทั้งสิ้นทั้งปวงคนอื่นเจอปัญหาคุณรอดนะคะบางทีคนอื่นได้รับผลกระทบคุณต่อให้เจอปัญหาเฉพาะหน้าทำให้เหนื่อยมากขึ้นทำให้แบบว่าอู้มันต้องแก้ไขโน่นนี่นั่นแต่รอดตัวนะคะดังนั้นก็ยึดมั่นในเรื่องของความดีนะคะการที่ทำในสิ่งที่มันถูกต้องไม่ผิดต่อใครเลยเนี่ยถือว่าจะทำให้คุณลอยตัวอยู่เหนือปัญหาและเอาชนะปัญหาได้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะคะเรื่องของการเงินนะคะอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะคิดว่าจะได้เยอะอาจจะได้ไม่เยอะคิดว่าจะไม่ต้องจ่ายอาจจะต้องจ่ายนะคะดังนั้นอาจจะต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์การเงินที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะแต่ใดๆก็ตามแต่ถ้าคุณมีแผนที่วางเอาไว้แล้วนะคะฉันมีการวางแผนในเรื่องของการเงินการลงทุนว่าฉันจะใช้จ่ายเงินเท่านี้เท่านี้มีการตั้งงบประมาณเอาไว้นะคะวางแผนลงตัวแล้วแค่ทำตามแผนการที่วางเอาไว้ต่อให้มันไม่ได้ดั่งใจเราก็จะมีแผนสำรอง1 2 3 4เอาไว้นะคะก็น่าจะโอเคเนาะเพียงแต่ไม่ได้ดั่งใจแค่นั้นเองนะคะนะเรื่องของความรักค่ะคนโสดก็ยังคงมีความสุขกับความโสดของตัวเองนะคะถ้าไม่เจอคนที่ใช่ถ้าไม่เจอคนที่ศีลเสมอกันจริงๆคุณก็ไม่สนใจนะคะวันนี้นิ่งค่ะนะต่อให้เราสนใจเขาเขาก็ยังไม่ได้สนใจเราแบบว่ามากกว่าปกตินะคะต้องรอเป็นคนที่ใช่สำหรับกันและกันก่อนความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะยังคงควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้ดีรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะไม่หวานไม่โรแมนติกแต่ว่าก็ยังอยู่ในจุดที่ควบคุมสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะคะ เรื่องของสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเลยค่ะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ก็ ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอแล้วนะคะเชื่อมั่นในตัวเองวันนี้เราคาดหวังกับคนอื่นไม่ได้ในทุกเรื่องนะคะอยู่ด้วยตัวเองพึ่งพาตัวเองนะคะนะมีเงินมีทองใช้นะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ขอแค่มีเงินเยอะๆเพราะฉะนั้นคุณต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการเงินนะคะความมั่นคงความมั่นคงของเรานะคะอยู่แบบมีความสุขได้เลยนะคะไม่ต้องคาดหวังอะไรจากคนอื่นเนาะ ดวงประจำวันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคม 2568 ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ